วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Dark Choco นะครับ เผอิญว่าได้มา สาม ตัวนะครับ จากตู้ raid ของเจ้าผิวเลมอน ไม่รู้มาปรากฏได้ยังไงนะ ก็เลยเอามารีวิวซะเลย ประกอบกับการที่ได้ artifact ของพอดีนะ ที่ สอง ดาวนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวสาย burst damage นะครับ คนละรูปแบบกับตัว ดี พี เอส นะครับ จ่าย damage นะ แบบรัวๆ อย่างเจ้าผิวเลมอน ข้าวลาย หรือว่าเจ้าซอสพริก มาดู status pure ๆกันก่อนนะครับ ก็หลังจากถอดออกมาหมดนะครับ ก็ค่าโจมตีตั้งต้นนะครับคือ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ถ้าเทียบกับตัว damage ตัวอื่นนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไว้ก็จะน้อยกว่าข้าวลาย แต่สูงกว่าผิวเลมอนนะครับ ในขณะที่ตัวตีใกล้นะครับ ก็คือจะมีค่าป้องกันกับ เอช พี เนี่ยสูงกว่าพวกตัวยิงไกลเป็นปกติอยู่แล้ว จุดเด่นของเจ้า Dark Choco นะครับก็คือมีค่า damage critical นะครับตั้งต้นสูงมากๆคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวอื่นนะครับจะมีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีแค่ผิวเลมอนที่มีอัตรา critical สูงกว่าชาวบ้านนะครับคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ข้าวลายก็เช่นกันนะครับมี damage critical ตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ จึงพูดได้ว่าเจ้า Dark Choco นะครับถึงแม้จะเป็นตัวที่มีอัตรา critical ตั้งต้นนะครับเป็นมาตรฐานคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจาก damage critical ตั้งต้นเนี่ยสูงมากๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะทำ item ในลักษณะของการเพิ่มอัตรา critical ให้สูงที่สุดนะครับ อีกเรื่องนึงที่ควรรู้ไว้เกี่ยวกับเจ้า Dark Choco นะครับก็คือการเคลื่อนที่ของมันค่อนข้างจะช้ามากๆคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นนะครับเฉลี่ยประมาณ แปดร้อยยี่สิบห้า จนถึง แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ความสามารถนะครับ passive กลิ่นช็อกโก้เข้มข้นเนี่ยเมื่อโจมตีด้วยการชาร์จนะครับจะได้ stack โดดเดี่ยวเดียวดายซึ่งซ้อนทับกันได้นะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ดาร์กช็อกโก้นะครับเมื่อซ้อนทับครบ สี่ อันแล้วก็ชาร์จตีอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปลดปล่อย buff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีต่อเนื่อง แปด วินาที โดยเจ้า buff นี้นะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเมื่อคุณมี สอง ดาว buff นี้จะเพิ่มพลังโจมตีจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งที่ตัวนี้ความสามารถมันไม่ได้บอกนะครับก็คือว่าเวลามี สอง ดาวนะครับตั้งต้นเนี่ยคุณจะได้ stack เต็มทันทีนะครับ สี่ stack ก็คือคุณปล่อยชาร์จแค่ครั้งเดียวเนี่ยจะเป็นการปลดปล่อย buff ทันทีเลยนะครับ การโจมตีปกตินะครับแบ่งเป็น สาม พิษก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงนะครับคุณจะไม่ได้ใช้งานการฟันปกติหรอกเพราะว่าความสามารถของเจ้า Dark Choco จะเด่นที่สุดคือการชาร์จตีนะครับชาร์จตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณจำเป็นจะต้องชาร์จตีตลอดเวลานะครับเพื่อสะสมเกจตัวนี้ให้มันมี buff เพิ่มแรงโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ สอง ดาวให้ได้บ่อยที่สุด skill พิเศษหรือว่า skill หนึ่งนะครับจะเป็น Dark Slash โจมตีด้วยคลื่นดาบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown สิบสี่ วินาที ที่ สาม ดาวเพิ่ม status นะครับเหมือนกันทุกตัวใช่ไหมแต่ว่าที่ สี่ ดาวนะครับจะเป็นการเพิ่มความสามารถของ Dark Slash ซึ่งสร้างความเสียหายด้วยการปล่อยสายฟ้าฟาดลงมาในขอบเขตนะครับเป็นสายฟ้าทั้งหมด เก้า เส้นนะครับเส้นละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าจะได้ damage เพิ่มอีก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจากการใช้ skill หนึ่ง Dash ไม่มีความสามารถพิเศษนะครับ ถ้าไม้ตายหรือ ultimate นะครับ Dark Slayer จะเป็นการโจมตีด้วยดาบขนาดใหญ่ในพื้นที่ขอบเขตก็คือโจมตีเป็นหมู่นะครับ damage burst แบบหนักๆเลยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown สามสิบ วินาที และที่ ห้า ดาวนะครับ Dark Slayer เนี่ยมันจะทำการทะลวงพลังป้องกันคือการเจาะเกราะนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็น debuff นะครับ มันคือการทำให้ท่าไม้ตายอ่ะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เข้าใจแบบง่ายๆ มันจะไม่ได้มีผลในการเจาะเกราะหรือว่าลดเกราะศัตรูเพื่อให้ตัวอื่นตีแรงขึ้นแต่อย่างใดนะครับ มันจะแรงแค่ท่าไม้ตายท่าเดียวตอนที่ ห้า ดาวเท่านั้น ก็เข้าใจง่ายๆว่าการเจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือการเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีพลิกแพลงอะไรมากมาย artifact ของ Dark Choco นะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่กับสาย slash นะครับ ความสามารถเฉพาะของสาย slash นะครับก็คือเมื่อโจมตีชาร์จตรงเป้า จะเป็นการเพิ่มความเสียหายของการชาร์จ skill พิเศษ แล้วก็ท่าไม้ตายอีก สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะตามระดับดาว เป็นเวลา หก วินาที ก็คือเจ้าตัวนี้เข้าใจง่ายๆว่าคุณแค่ชาร์จตีไปเรื่อยๆอ่ะทุกท่าทุก action ที่คุณใช้หลังจากนี้ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ สำหรับเซตที่ใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยความเสียหาย critical อัตรา critical ซึ่งยิ่งมีมากยิ่งดีนะครับสำหรับอัตราคริ ยิ่งใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มเติมเข้าไปอีกก็ได้ ซึ่งเซตนี้ผมขโมยมาจากเจ้าข้าวลายนะครับ ก็เลยมีศักยภาพของธาตุลมติดมา ซึ่งผมคงไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าตัวแนวแนวเจ้า Dark Choco เนี่ยเป็นแนวสไตล์ burst damage นะครับ มันจะค่อนข้างจะตีช้า ผมก็เลยคิดว่าไม่ได้ใช้ในระยะยาวนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ธาตุมืดให้มัน mechanic การเล่นของเจ้า Dark Choco นะครับ ก็คือเข้าใจได้ง่ายมากๆ เปิดมานะครับคุณชาร์จตีก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อปลดปล่อย buff ก่อนนะอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นใช้ไม้ตายนะครับ แล้วก็ skill ทุกครั้งที่ cooldown รีครบ แล้วก็ตีด้วยการชาร์จรัวๆไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะแรงตามระดับอยู่แล้ว เป็นตัวที่วิธีการเล่นค่อนข้างจะเข้าใจง่ายมากๆนะครับ ชาร์จตีชาร์จตี กด skill แล้วก็ ulti นะครับ สลับกันไปเรื่อยๆ สาเหตุที่ว่าทำไมเจ้า Dark Choco นะครับ ถึงได้มี damage ในการตีบอสนะครับ ทั้งสองรอบรอบที่แล้วกับรอบนี้นะครับ สูงมากๆก็สาเหตุเพราะว่าที่ ห้า ดาวนี่แหละ มันเป็นการเพิ่ม damage ที่แบบ burst หนักมากๆนะครับ เดี๋ยวจะขอลง raid ระดับ ห้า ให้ดูสักรอบนะครับ อ่ามีพริกป่นมาด้วยก็สบายแล้ว ไม่ต้องกลัวตายนะครับ อัดได้รัวๆงั้นเริ่มต้นมาก็ชาร์จตีเพื่อปลดปล่อยเกจนะครับ แล้วก็อัด ทุก skill ที่มีนะครับในระยะเวลาที่ตัว buff ยังมีนะครับ แล้วก็ชาร์จตี ชาร์จตี ชาร์จตี แล้วก็ครบสี่ stack ก็ชาร์จตีอีกครั้งเพื่อปลดปล่อยแล้วก็อัด ulti นะครับกับท่าไม้ตายรัวๆ อ่ะเกรดเต็มพอดีนะครับ เดี๋ยวรอใช้กับเจ้าบอสแคคเตอร์ ปลดปล่อยจ้า แล้วก็อัด ulti นะครับ อัด skill แล้วก็ตีชาร์จตี ชาร์จตี ชาร์จตี ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการเล่นเจ้าดาร์คโก้ แนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวชาร์จเกตนะครับ ก็คือ ก็คืออย่าเพิ่งใช้ ulti จะดีกว่า มันจะไม่แรงเท่าไหร่ ความน่ารำคาญของการเล่นดาร์คช็อกโก้ก็คือนี่แหละ คุณต้องมานั่งโฟกัสกับการชาร์จตีนะครับ ทำให้แบบหลบ skill หลบบอสยาก นี่ถ้าไม่มีฟิกฝนเนี่ยคือตายไปนานแล้วนะ เมื่อกี้หลุดไปแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้กลับเข้ามาก็คือเพื่อนตีให้ชนะเรียบร้อยแล้ว เอ้า ได้กล่องลุงเฉย กล่องลุงปลอมนะครับ มีแต่ของม่วง อ่า ได้ความเสียหายนะครับ ถ้วยทอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Dark Choco นะครับ ตัว burst damage ซึ่งใครสไตล์แบบผมนะ คือไม่ชอบตัวตีช้าๆชาร์จตีชาร์จตีเนี่ย อาจจะไม่ชอบนะ แต่ถ้าเกิดแบบต้องการ damage สุดๆไปเลยนะครับ ในการตีบอสทะลวงเกาะบอสอะไรเงี้ย ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ